กราบสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่ากับช่องยายเงิงพี่น้อง สาวน้ำมนต์ชวนออกเมือขวัดถ่านพี่น้อง แต่ว่าเตาบ้านเขาน่ะมันสิกว่าเตาบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เตาบ้านเขาน่ะขวัดได้เทื่อละห้าหกสิบสอบ <laughs> จะสิเตาใหญ่ <coughs> กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของเพื่อสิออก ไปขวัดถ่านน่ะ สิออกเมือขวัดถ่านพี่น้องสิเอาถ่านเขามาขาย นางอยากเมือนำพี่น้องคันแม่นว่าได้รถ ได้รถอั่นแก่รถไถใหญ่เมือน่ะนางสินางสิขี่รถแก่รถไถใหญ่เมือหลบลงมา นำเขามันก็บ่ได้เสียเงินค่ารถ คันมีรถขึ้นเมือแล้วนางอยากเมือนำกับผัวนางกับลูกนางหั้นแหละเนาะ อยากเมือเล่นว่าซั้น อยากเมือเล่นนำคันบ่ได้รถแล้วก็บ่ทรงสิได้เมือพี่น้อง ตาจะเป็นหยังคือตูบกิฮะ เขาเจ้าสิไปใส่บาตร
ไปหา
มันอยากไปไสลูก
หันค่ะ
อืมลัดมาแล้ว อยากเมือเล่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs>
ไปแม่
อยากเมือเล่นอยากเมือหยังแล้ว <laughs> แต่กี้ว่าอั่น <coughs> สิพาซุเพิ่นไปกินบุฟเฟต์พี่น้องอยู่อั่นในเมืองปากเซนี่แหละ แต่ว่าหัวมันแพง ก็เลยว่าคันได้เมือแหละ คันได้เมือแล้วเมือกินอยู่ทางบ้านเราก็ได้ก็เลยว่า เพราะว่ามันสิถูกกว่ากันหลุดเลื่อนกันเกือบอยากร้อยบาทพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในเซนี่อยู่ในในตัวเมืองบ้านเขานี่ ขี่เข้าไปหลายหลักเติบได้พู้นแหละอยู่ในเซเอิ้นเซซะพี่น้อง แต่มันอยู่ในห้างพี่น้องบุฟเฟต์น่ะมันละแพง ตกเกือบคนละละอยากอยากสามร้อยพู้นล่ะพี่น้องบ่แม่นสองร้อยเก้าเก้าพู้นบ่ คันบ่กลัว ก็เลยว่าอั่น เด้นี่ เขาสิไปขวัดถ่านบ่จักเดะนี่ แม่นางน้ำมนต์ หาคนไปขวัดช่วยกันมันหลาย ก็เลยว่าคันได้เมือแล้วจั่งมากินอยู่บ้านก็ได้ มันสิถูกกว่า ราคามันแค่แสน ตอนนี้เขาขึ้นราคาแล้วทางบ้านเราก็ได้แสนสี่ แสนสี่สิบเก้าพันก็สิตกอยู่สองร้อยกว่าบาทหน่อยหน่อย <coughs> คันบ่ได้เมือแล้วก็อย่าหั้นนะพี่น้อง คันได้รถเมือแล้วเขาก็อยากเมือ อยากเมือนำ อยากเมือเล่นหั้นแหละ คันบ่ได้เมือแล้วก็ คันรถแก่บ่ บ่ได้เมือแล้วก็บ่ได้เมือ เพราะว่าเขาอาศัย อาศัยว่าขามาก็นั่งรถฟรี ขาเมือก็นั่งรถฟรีหั้นเด้พี่น้อง คันจ้างค่ารถแล้วก็พากันถอย ค่ารถกลับลงมาก็เกือบพันบาทเนาะ อยากเมือก็บ่ได้เมือแหล้ว ญ้อนว่ามันบ่มีเนาะ <coughs> น้องเด้ นำพ่อแม่นบ่ อืม เจ้าไปเว้าเมื่อคืนนี้หลายคนก็บอกว่าพอเมือ มันก็บ่อยากพอปานใดแหล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> หมื่น หมื่น หมื่นกว่าบาทหน่อยหน่อยพู้นใด หมื่นกว่าบาทพู้น ว่าสิกลับมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นแหละว่าสิพากันกลับนะ แต่ว่านางน้ำมนต์เพิ่นก็สิไปขวัดถ่านมื้อนี้ คันได้เงินขายถ่านเพิ่นสิขึ้นไปซื้ออันน่ะ ซื้อจักร จักรสติงหั้นเด้พี่น้อง ถ่านเขาน่ะเป็นเดือนจั่งได้ขวัดอันหนึ่ง เพราะมันเตาใหญ่เด้ จักรสติง จักรสติงแบบที่เราอั่นซื้อมาแล้วเราอั่นเอาต่อให้ยายแปรหั้นเด้ ทางบ้านเขาน่ะมันแพง เพราะว่าทางนี้น่ะมันชาวสวนโดยเฉพาะ แล้วบัดนี้แหละ ราคาก็มันสูงหั้นเด้พี่น้อง อยู่ทางบ้านเรายังมีถูกเดะ ยังว่าถูก ทางนี้พันกว่าบาทบ่ได้เดะ นางน้ำมนต์ว่า นางก็เลยสิไปจกถ่าน คันได้ขึ้นเมือแล้วก็สิมาซื้อเอาอยู่หั้น เครื่องละพันกว่า คือเราซื้อหั้น คันสิได้เมือพี่น้องต้องเบิ่งรถเบิ่งรางซะก่อน คันรถรางบ่ได้เมือแล้วก็บ่ได้เมือ ขี้มูก
บอก A B C D อีกไหม เบอร์สิเซนให้นี่
ก็ได้เสืองามเนาะเป็นผู้บ่าวแล้วเว้ยเหิน มาหลาคือเป็นใส่เกือคือน้องหำ หึ ผู้เด็กน้อยก็แค้นตุกตูตุกตูนอยู่อะไรนะ ตามต้นไม้ตื่นมา <coughs> ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้อง ฝนตกแห้งอะไรพี่น้อง
เจยกมาเต้นมา ร้อยให้
ตกได้อยู่ประมาณ
เด้
ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง
นี่ อันเจ้า เอาบอก หมูด้วยจ้ะ
ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆพี่น้องเลย
อืม
แห้งอะไรผมน้ำจนไรที่
อืมอืมอืม
พอสิเป่ารถขากๆคนมาตกซ้ำ
ไปดิประดุง
โอ้ ใส่เสื้องามเนาะ
ข้างในยาม
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ข้างในนะข้างนอกคือกัน
ใครชื่อหาย
อีแม่ อีแม่ชื่อนะ
ไม่ ไม่ช่วยชื่อหายได้บ่งามบ่
ตัวนี้ นี่ นี่ อืม
อืม
ไปเหนียวกัน
บ่แม่นรถไถแม่ทิพย์เด้อพี่น้องรถไถเขาเจ้าอั่น จะมาจอด อืมน้ำไหลสดๆบ่
เสื้อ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 แมงกาเตา จักแมงจีนู โอ้แมงจีนูแมงจีนูแมงจีนูในต้นหมากเขียบต้นเขียบต้นหมากเขียบจะเป็นตัวน้อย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  ตัวน้อย ตัวน้อย ตัว ไอ้จ้าไอ้จ้า